สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นที่ผมจะได้หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกับท่านในวันนี้ ก็จะชวนท่านคุยถึงคำคำหนึ่งครับ สั้นๆครับ นะแต่ว่ากำลังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ของสังคมไทยในขณะนี้ คำคำนั้นก็คือคำว่าวีรบุรุษนะครับ ครับ การที่จะมีใครสักคนหนึ่งหรืออาจจะหลายคนก็ได้นะครับ ได้รับการยกย่องจากสังคมหรือจากประชาชนในประเทศนั้น ให้เป็นวีรบุรุษของชาติเนี่ยนะครับ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเป็นความเห็น นะของ สังคมส่วนใหญ่ในประเทศนั้นเรียกว่าเห็นพ้องต้องกันครับ นะจะมาตั้งกันเองตามใจชอบเนี่ยผมว่าไม่น่าจะทำได้ เพราะอะไรครับเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยนะครับจะต้องเป็นคนที่มีความกล้าหาญนะ แล้วก็ไม่ใช่กล้าหาญธรรมดาต้องกล้าหาญอย่างโดดเด่น รวมถึงสิ่งที่เขาทำนั้น ก็จะต้องเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชน ซึ่งคนธรรมดาทั่วๆไปอย่างเราเนี่ยครับก็คง ไม่กล้าทำหรือไม่ก็ทำไม่ได้ครับ ยกเว้นแต่ว่า นะจะไปตั้งกันเองภายในเฉพาะกลุ่มเล็กๆเช่น ตั้งกันเองภายในครอบครัวคุณพ่ออาจจะเป็นวีรบุรุษของลูกซึ่งก็ทำได้ครับแต่ไม่ใช่วีรบุรุษของชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นคำเป็นเป็นเรื่องของคำว่าวีรบุรุษซึ่งผมจะชวนท่านคุยในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนั้นผมจะพูดถึงความหมาย นะครับในทางวิชาการของคำว่าวีรบุรุษซะก่อนนะครับ คำคำนี้นั้นพจนานุกรมได้ให้ความหมายไว้สั้นๆครับว่าวีรบุรุษนั้นหมายถึงชาย ที่ได้รับการยกย่องว่ามีความกล้าหาญ เป็นผู้ชายนะครับเพราะมีคำวีรบุรุษครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเรียกว่าวีรสตรีนะครับ เป็นคนเป็นผู้ชายที่ได้รับการยกย่องว่ามีความกล้าหาญ เป็นบุคคลที่มีความโดดเด่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีความกล้าหาญเสียสละ นะทุ่มเทเพื่อประโยชน์ ของส่วนรวม นะหรือ นะประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องประเทศชาตินะครับ ส่วนใหญ่นั้นคำว่าวีรบุรุษนั้นก็จะเป็นคำที่ถูกนำไปขยายความคำอื่นๆครับเช่นไปขยายข่าวไปขยายความคำว่าประชาธิปไตยก็จะรวมกันเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย หรือไปขยายความสถานที่ที่ ทำในสิ่งที่เป็นความกล้าหาญนั้น นะยกตัวอย่างเช่นวีรบุรุษบ้านนาแก่ หรือวีรบุรุษบ้านร่มเกล้านะครับ หรือแม้แต่การสู้รบของทหารไทยที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะมีมติให้หยุดยิงเนี่ยนะครับเราใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงครับในการที่จะนำดินแดนที่เป็นของเรากลับคืนมาจากอริราชศัตรูที่มายึดครองเอาไว้ก็นานพอสมควรก็คือที่ภูมะเขือ ใช้เวลาไม่นานครับนะก็สามารถที่จะผลักดันให้อริราชศัตรูนั้นเรียกว่าถอยร่นกลับเข้าไปในดินแดนของเขาได้อย่างนี้เราอาจจะยกย่องทหารนะครับที่กระทำการเช่นนี้ว่าเป็นวีรบุรุษนะครับ ภูมะเขือก็ได้ใช่ไหมครับ ที่สำคัญคือที่ผมเรียนให้ท่านทราบแล้วครับว่ามันต้องเป็นการยกย่องหรือเป็นความเห็นของผู้คนในสังคมครับ ไม่สามารถจะมาตั้งหรือเรียกกันเองได้ตามใจชอบครับเรียกได้แต่ก็ไม่มีใครยอมรับใช่ไหมครับ ในกรณีของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าคุณทักษิณนั้น เดินทางออกไปนอกประเทศเมื่อวันที่สี่ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการเดินทางออกไปก่อนที่สภาจะมีการโหวตเลือกนายก ในวันที่ห้าถัดมา แล้วก็ก่อนที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะมีคำสั่ง นะในเรื่องที่ศาลสงสัยว่าคุณทักษิณนั้นติดคุกตามหมายขังตามพระบรมราชโองการหนึ่งปีแล้วหรือไม่ครับ การเดินทางออกไปนอกประเทศของคุณทักษิณนั้นนะครับก็ไม่มีใครทราบเหตุผลที่แท้จริงครับก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันไป นะก็แล้วแต่ว่าจะมองกันนะครับนะโดยส่วนตัวคุณทักษิณก็บอกว่าไปพบแพทย์ที่สิงคโปร์แต่ไงไปโผล่ที่ดูไบ ก็ไม่ทราบเหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่จะมองครับ นะฮะโดยส่วนตัวนั้นผมอาจจะ คิดว่าคุณทักษิณน่าจะตัดสินใจที่จะเดินทางออกไป ไม่อยากมาฟังคำสั่งศาลก็ได้นะครับหรือไม่อยากฟัง มติของสภาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับนะ แต่ว่าในที่สุดนั้นคุณทักษิณก็เดินทางกลับเข้ามา ประเทศไทยใหม่ครับ หลังจากการโหวตเลือกนายกผ่านไปแล้วแล้วก็ก่อนที่จะ ศาลจะมีคำสั่ง ให้นำตัวคุณทักษิณไปขังไว้หนึ่งปีครับ ตามพระบรมราชโองการเนื่องจากศาลนะได้พิจารณาแล้วพบว่าคุณทักษิณนั้นยังไม่ได้รับการปฏิบัติตามหมายขังของศาล ด้วยเหตุนี้ครับนะเมื่อคุณทักษิณกลับเข้าไป จองจำถูกจองจำติดคุกปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่เรือนจำคลองเปรมเนี่ยนะครับหรือคุกคลองเปรมเนี่ยนะครับ ก็ คุณภูมิธรรมนะครับซึ่งก็ปฏิบัติหน้าที่นายกระหว่างรอการโปรดเกล้าครม.ชุดนี้อยู่เนี่ยครับ ก็ออกมายกย่องให้คุณทักษิณนั้นเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย นะซึ่งแน่นอนครับคุณภูมิธรรมเป็นระดับแกนนำของพรรคเพื่อไทย นะครับเมื่อพูดอะไรออกมานั้นก็ มักจะมีบรรดาผู้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาหรือมวลชนออกมาแสดงความเห็นด้วยพูดให้มันสอดคล้องต้องกันก็ปรากฏว่ามีมวลชนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นมวลชนที่มาโดยสมัครใจหรือโดยจัดตั้งเนี่ยนะครับ ก็ อ้างว่าไปเยี่ยมคุณทักษิณที่คุกคลองเปรม นะฮะแล้วก็มีนำป้ายไวนิลไปด้วยนะครับในป้ายไวนิลนั้นก็ยกย่องให้คุณทักษิณนั้นเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยของชาตินะครับ ของชาตินะครับไม่ใช่วีรบุรุษธรรมดาของชาติแต่ว่าผมมองดูแล้วเนี่ยนะครับไม่มีกระแสตอบรับจากสังคมนะ ไม่มีกระแสตอบรับไม่มีใครเอออวยเห็นด้วยนะครับ ตรงกันข้ามกับไม่เพียงไม่มีกระแสตอบรับแต่กลับมีกระแสของคนที่ไม่เห็นด้วย นะครับ เอ๊ะว่าคุณทักษิณนั้นมีคุณสมบัติที่จะเป็นวีรบุรุษของชาติไปได้อย่างไรครับ บางคนนั้นก็ถึงใช้คำว่าคุณทักษิณนั้นไม่ใช่วีรบุรุษประชาธิปไตยแต่เติมสร้อยเข้าไปอีกคำหนึ่งแปลว่าเป็น วีรบุรุษประชาธิปไตยจอมปลอมก็มี หรือบางคนนั้นอาจจะเรียกว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยลวงโลกก็ได้ครับนะเพราะว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นที่ชั้นสิบสี่นั้นมันจะมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับนะเพราะว่าศาลท่านตัดสินออกมาแล้วเนี่ยนะครับว่าสิ่งที่ทำมันนั้นมันไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงถูกไหมครับมันก็เป็นการหลอกลวงกันนั่นเองเห็นไหมครับ ในเรื่องของวีรบุรุษประชาธิปไตยเนี่ยนะครับมันเคยมีประวัติศาสตร์ของใครบันทึกเอาไว้ครับว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับสังคมไทยก็ได้ยกย่องให้ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย จากเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ ที่ท่านได้ใช้ความกล้าหาญเพื่อบ้านเมืองด้วยการเสนอชื่อของคุณอนันต์ปันยารชุนนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพลอากาศเอกสมบุญระหง นะครับซึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับระหว่างการกระทำของดร.อาทิตย์อุไรรัตน์กับของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ ผมมองไม่เห็นนะครับว่าการที่คุณทักษิณเดินทางกลับเข้ามาฟังคำสั่งศาล นะทั้งๆที่คุณทักษิณสามารถหนีไปได้ตามคำกล่าวอ้างของคุณภูมิธรรมนั้นนะครับมันเป็นความกล้าหาญเป็นการเสียสละต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างไร นะครับ ผมมองไม่เห็นจริงๆครับ นะว่าคุณทักษิณทำอย่างนั้นน่ะมันเสียสละต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างไรจนถึงขั้นที่คุณภูมิธรรมต้องออกมายกย่องให้คุณทักษิณนั้นเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย ในเมื่อสิ่งที่คุณทักษิณทำเนี่ยนะครับ มันก็เมื่อพิจารณาดูแล้วนะนะเรื่องราวของชั้นสิบสี่เนี่ยนะครับเอาตรงนี้ก่อนก็พอนะครับไม่ไม่ต้องถอยไปไกลนักนะครับ มันเป็นการกระทำที่ดูเหมือนจะขัดต่อหลักนิติรัฐแล้วก็ขัดกับหลักนิติธรรมนะครับแล้วก็ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบอบการปกครองของประเทศครับ อันนี้ชัดเจนใช่ไหมครับเพราะว่าการไม่ปฏิบัติตามหมายขังของศาล หรือการขัดพระบรมราชโองการนั้นนะมันก็ชัดเจนครับว่ามันไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐและหลักนิติธรรม ลักษณะอย่างนี้ นะคนที่มีการกระทำอย่างนี้จะเป็นวีรบุรุษ ไปได้อย่างไรครับ ผมมองว่าสถานการณ์ของคุณทักษิณเอาจริงๆนะครับนะฮะเอาปัจจุบันนี้นะครับที่มาเป็นของจริงก็คือ คุณทักษิณนั้น ไม่ใช่วีรบุรุษนะครับ ไม่ใช่วีรบุรุษหรือไม่ใช่วีรบุรุษประชาธิปไตยของชาติแต่ว่าความจริงที่ประจักษ์แก่สายตาของคนไทยทั้งประเทศในขณะนี้คุณทักษิณนั้นเป็นนักโทษเด็ดขาดครับ ที่ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำคลองเปรมเป็นเวลาหนึ่งปี ความกล้าหาญเนี่ยนะครับ ถ้าใครก็ตามที่จะมีความกล้าหาญ ก็ ไม่น่าจะเป็นคนที่มีความคิดที่จะหนี ถูกไหมครับ ผมไม่ได้หมายความว่าคุณทักษิณเดินทางออกไปนอกประเทศวันที่สี่จะหนีนะครับแต่มีความเป็นไปได้ถูกไหมครับ ที่จะคิดหนี นะแล้วก็ ถ้าไม่คิดหนี ยังคงอยู่ในประเทศไทย ก็ต้องมีความกล้าหาญ ที่จะ ฟังคำสั่งศาลได้ นะครับ เมื่อศาลสั่งให้นำตัวไปติดคุกหนึ่งปี ก็ต้องมีความกล้าหาญที่จะติดคุกอย่างแท้จริงเหมือนเช่นคนที่ถูกคุมขังโดยทั่วไป ต้องไม่มีตัวช่วย นะฮะแต่ต้องมีการกระทำเหมือนกับนักโทษคนอื่นๆที่ถูกศาลตัดสินจำคุกโดยทั่วๆไป อันนี้ผมมองอย่างเป็นธรรมจริงๆนะครับไม่ได้มองว่าคุณทักษิณนั้นเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีบางคนก็อาจจะมองเช่นนั้นแต่ว่าผมมองว่าถ้ากล้าหาญจริงๆนะถ้าจะเป็นวีรบุรุษนะนะก็ต้องทำตัวปกติครับ นะไม่ใช่มีแต่ข่าวว่า หน่วยราชการเข้าไปทำอย่างโน้นอย่างนี้เพื่อที่จะช่วยให้คุณทักษิณนั้นมีเรียกว่าอยู่ในคุกได้อย่างสบายขึ้นเนี่ย มันมีข่าวอย่างนั้นจริงๆถูกไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับมันก็มองเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับคุณทักษิณนั้นไม่สามารถเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยของชาติได้ นะครับ นะเพราะว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่คุณทักษิณทำนั้นเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและบ้านเมืองครับแต่ นะผมมองว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำนั้นเป็นการกระทำเพื่อตัวเองและพวกพ้องครับ มันมีคำอยู่คำหนึ่งครับซึ่งใกล้ๆเคียงคำว่าวีรบุรุษก็คือคำว่าโมฆะบุรุษครับ ในความหมายของคำคำนี้ใน พจนานุกรมนั้นบอกว่าโมฆะบุรุษก็คือบุคคลที่ไร้ค่าหรือเปล่าประโยชน์ ไม่ได้ทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์หรือทำให้เกิดความเสียหายต่อส่วนรวมเขายกตัวอย่างให้ดูเช่นนักการเมืองทุจริตอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นโมฆะบุรุษนะครับผมก็เลยอยากจะตั้งเป็นคำถามก่อนจบนี้ไว้ว่า เอาจริงๆนะครับ นะฮะที่คุณภูมิธรรมยกย่องให้คุณทักษิณเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยนะฮะของชาตินั้น นะ ระหว่างวีรบุรุษนะกับคำว่าโมฆะบุรุษนั้น นะผมอยากจะถามนะหลายท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ท่านคิดว่าคุณทักษิณควรจะเป็นอะไรครับเป็นวีรบุรุษหรือเป็นโมฆะบุรุษครับขอบคุณและสวัสดีครับ